ขึ้นผักสาบเด้บัดนี้
อืม
อืมว่าแล้วขอเต่าได้เปิดโตเด้
ติอาโอ้เต่าขึ้นผักสาบ
ก่อนขึ้นพักสาบนี่มันจับได้ก่อนเดียว
แม่นแม่ป้า บ่เอา
อืม
วันเดียวก็เอา
กลอนเดียวก็เอาเอากลอนเด็ดๆลูกอยากฟังแน่
อืม
หูจักสุถนอมกลอนนี่ล่ะเรื่องนี่ล่ะ
แล้วมาบัดนี้สาวทั้งหินปีนขึ้น เฟื่อยน้ำคองเอาผักสาบตากเครือไม้เก็บหน่วยน้อยตั้งตินสินสิบ่เอา ฟังสิปล่อยเจ้านาจารย์เบิ่งของดี ให้เล่าเห็นของฟรีแล้วคิดน้ำจนตา ค้าง อืม มาคักมันเนียเถอะเนาะ แล้วจังวางใจไว้เจ็บไปบ่ได้จงให้นาจารย์ยืนงงเฮ็ด ขาแข็งอยู่ข้างใต้ให้ลาวหูลีดผู้หญิง ความเป็นจริงต้องอินแกล้งให้เราเห็นแล้วคิดทำ เฮ็ดฟ้าเหลื่อม ฟ้าเหลื่อม นายจานเอ้ย นายจาน ฟ้าเหลื่อมแล้วระวังแน่ฝนสิตกเด้อนายจาน
เนี่ยโอ้ฝนสิตกติ
สิ
ไม่หยังแม่ป้า
หยังเนาะฟ้าเดี่ยมบัดทีนี้
ฟ้าเหลื่อมแล้วระวังแน่ฝนสิตกเหลียวลงไปเห็นเห็ดพกดอกบานอยู่ทางใต้ เต่าจึงไว้ว่าเฝ้าลงไปกินเห็ดทางใต้ล่างลงไปกินเห็ดฟาง เออ
แค้นเห็ดบ่บาดนี้
แค่เฮ็ดติ
เออ
พากิน
เห็ดนี่ยังมาดอกใหญ่ดอก
พา
เออโอ้มันแซ่บ้เห็ด
บานกระดอกกระเดียแท
นายปากกาเห็ดค่าคอเพิ่นดอก
เหี่ยวลงไปข้างใต้ให้ลาว ลีดผู้หญิง เอ้ย นะจานเอ้ย
ค้างต่อค้างต่อค้างต่อ เอาค้างต่อบัดนี้
ป้าโต
ค้าง
อืม เฮ็ดจังไดดีนอ
อืม
อืม
เฮ็ดจั่งใด
ก่อนได้อีกนะ
<laughs> รุ่นต่อเด้อดิรุ่นต่อเด้อว่า
เอา รุ่น
รุ่นรุ่นใกล้ตาย
สิว่า
รุ่น
แล้ว
ว่า
แม่
ก่อนได้ก่อน
ว่าพี่อ้ายว่าน่ะเคยสิว่าจังไดต่อดิ
แม่นรุ่นเต่าลงมากินเห็ดแหม
เออ
โอ
คือบ่คือบ่มีเสียงกินน่ะแหม
้ ผมฟังที่แรกผมนึกว่ามันเต่าอีหลีในเหลือง
เออ เออสิแท้มันเตานั่น
บัดได้แท้มันเต่าอันนี้เต่างับนี่ตี
นี่แหละเต้ากินนี่
แล้วพอเพิ่นแค้นเห็ดเนาะมันเออเออเออจะเพิ่นแค้นเห็ด
โอ้ยเนาะ ไม่ใช่หยุยนี่ก็ตัวคู่หน่อยคักแล้วผมละว่ามันนิทานมันปลาล่ำปลาล่าอีหยังเต่ากินเห็ดแต่แท้มันเป็นก่อนนี่
อ่า การได้ ว่าไหนก็
แม่น
เต่าลงมาจันได้จับขางอ่างแทงตรงกลางหลังเต่าโอ้ยจำนี่ครับ
เอ้า
โอ้ยเป็นพระเอกเลยจำนี่นะ
มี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 ติว่าจังซี่อยู่ติ
อ๋อกระบางจิตัวนอก
แม่นอีหลีตั่ว แม่อยู่ฮู้แม่ใหญ่สุดถนอมก่อนนี่ล่ะ
อ่า
อื
มาในเต่าก็บ่อยู่สมเต่าได้บาดนี่
ม เพลงใด
เต่าตัวนี้ห้องแต่ได้นี่
เอ้า
บัดที่นี่ก็ ไปส่งเขาจันตัวบัด
เต่ากับเต่ากิน
เออเป็นจังไดบัดนี้
หน้า
นี่เนาะ
เอาเอาไปส่งเข้าจานจังได
เป็นจั่งใดบัดนี้เอา ตอนไปส่งเขามัน
ตอนไปส่ง
เข้ามาในบ้านแล้วก็ว่า
อืม
เด็ดเด็ดอยู่ก็ว่าฝนตก
อืม
อืม
ฝนตกอยู่ก็ว่ามันครึม
บอกก่อนแล้วมันวางไหนหั่นแม่
เออก็ว่ามันแดดนี่ไหมเข้ามาในบ้านว่าวิลก็เข้าไปนอน
เออเอา เออเอาหันว่าหั่น เออเอาหันก่อนแล้วมันวาง
อืม
เข้าไปนอนบัดที่นี่
ไหนบัด
จะไปส่งเขาในจานในบัดยาม
เป็นยามติเด้นี่
เอาพะยาม
ยาม
โอ้โห
พะยามได้กินเห็ดซะแล้วที่
เออ
ว่า
เจ้าเลยกินเห็ด
เอาหัน
แล้วมาบัดนี้ทั้งอินตินตาเศร้าเป็นมือไม่ไขแสง
อืม
ทั้งอินเศร้ามีแหงลุกตื่นมายามเศร้า มือข้อใบกันน้ำยาสีฟันด้วยค้อนเกต
อืม
ขันตักน้ำมาล้างหน้าท่าแป้งให้กินนม เสือมาสูบสอดพร้อมสิลงทงไปหน้าสวยเวลาไปกินง่ายหน้าเบ้าจานสิคอยเลว แนวมันของเคยแล้วสองสามที่กับบ่วินใบเอาของเครื่องกินลงไปหน้าส่งเขานะจานเธอ จอบบังของ เอ้ยละนาม
เป็นจังไดบัตรที่นี่
มันแค้นหน่อยหลายมันได้สัญญา
อืม
สุดยอดแม่สุดยอด
นี่แหละครับปรมาจารย์นะครับ
ปกติมันต้องแค้นสิบคนเดียว
อืม
เออเอานี่ละย้อนยุคมาจังหน่อย
เก่งแล้วล่ะย้อนยุค
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
คันล้ำใส่เกียง
เข้าท่าเข้า
พ่อ
มันสิบ่ดัน
ท่า
เดี๋ยวมันก็ขึ้นแม่น
ปานนี้เด้ มันมีเกียงซอย
ไป
เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็น
เฮามักจังซี่เดี๋ยวมันก็มาเอง
มันปากเป่า
เดี๋ยวพญาคุณหน่อยก็ปล่อยมาให้เบิ่ง
มันดอก
เก่งมากเลย
บาดนี้บาดนี้ก่อนไปฮอดไปจอบของของไปนี่หั่นบาดนี้เอาเอามาฮอดสิลอกสิลอกกินเห็ดเฟียงเขาว่าจังได๋บัดนี้เอาอีกแม่
ไปจอบมัน รอบ
โอ้มีรอยกินพี่ไอ้พร้อมติเด้
โอ้ยมีพร้อมหน้าจานหน้า
รอบกิน
อาจารย์
บ่าวเด้น้องน้องเคย
อาจารย์บอก
น้ำเคย
เคย
เออเอามาฮอด
ก็มีแต่ในจานล้ำเด้ก่อนบาดที่นี่
บ่ บางทีมี บ่
เอากินแล้วสิเมื่อน่ะนี่ กินแล้วสิเมื่อ
คืดอยู่เดี๋ยวคืดอยู่ เขากำลังทำงาน
คิดหาก่อน
มวยรุ่นเก่าบ่ต้องห่วงเรื่องก่อน
เก่ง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 
บ่ได้ลำจ้าเที่ย
ก็นี่ล่ะย่านคุ้ม
เพราะว่า
นี่
จำเสื่อมจังพามาลำนี่ล่ะ
แม่น
ผู้น้อยจังพามาทวนนี่ล่ะเด้นี่
อืม
เต่ากินเห็ด
อายุเจ็ดสิบหกนี่ก็บ่ธรรมดาเด้จื้อก่อนลำ ขนาดหัวโปกๆ
<laughs> หมอลำฉลามแล้วอ่ะ
พ่อครูแม่ครู
อืม
สี่สาม
พ่อครูสั้นปรมาจารย์
เอา เอาเห็นไหมแม่อีหยังก่อน
ที่สาม
เด็กลัง
โอ้ยก็สี่สามของเขาตัวหัน
ที่สามคู่หนาไหม
อืม
เอาลำก่อนนี้ได้บ่
ได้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 ไหม
ได้แม่ได้
หลวงตาหลวงตาตัวเนาะบอกว่าซื้อคู่หน้า หลวงตาอ้าง
แล้วมาวันนี้ตกฟังโลกาก่อนนอนบ่เต็มตาหน่วย พี่น้องเอ๋ยพูดถึงหวยไว้เนิงเพิ่งสิไม่ดอกกี้เผา โลกมนุษย์ชมพู่พวมสึกว่าลวดเอาเผาจีทวีหนัก คนที่กลายเป็นยักษ์เพศพีพงเป่า ซ้อมเมื่อเรือทาน ศาสนาสามพันพวมไก่จอมอมิน คนสิขากันกินพื้นกิดินสิลูกคอนปานนอนข้างแม่ทะแนน พี่น้องเอ๋ยแม่นสินอนผืนพรมพ่อปานนอนแฟนแปดปานนอนแฟนศิลาหิน พื้นกิดินสมผู้ห่อนซ้ำไฟนอเผา ลาง ว่ามีทั้งที่หนีพ้นดอกคนน้องพอคิดที ไฟตนาลาจีความโลภมากมากใด คือไฟไหม้จีกาย พี่น้องเอ๋ยข่าวทั้งจอทีวี มีแต่จนผู้ร้ายปล้นลักขโมยของปล้นล้านทองทิ้งทรัพย์นับวันที่เป็นไห้ ฆ่ากันตายควงปืนปล้นธนาคารตกเป็นข่าวข้าพระสงฆ์องค์พระเจ้าขันแรงเจ้าบอกข่าวสาร คนของเฮาว่ามีแนวสิย่านบุญบาปบ่มีสนดอกแม่ จิตใจคนพวกมองมองบ่หินตองน้ำของ เขา คิดว่าเอาเด้อแม่ แต่ตะแลเคยนิ่งยังติ่งทิ้งมาบอกเหตุ เกิดอาเพศขึ้นใต้น้ำข้ามลามกองทั่วกระจาย ยี่สิบหกธันวาคม ฟังข่าวดังทั้งภาคใต้เกิดขึ้นใหญ่ภัยพิบัติ หกจังหวัดฟังทะเลอันดามันเกิดทันสายจนว่า วุ่น เกิดขึ้นหมุนทะเลผ้าคนนี้ตายอลมาน นี่ละเป็นสัญญาณ จากเบื้องบนคนทั่วหน้าขันลุงป่ายเมืองเอา ข่าวทั้งจอทีวี มีแต่องค์พระพุทธเจ้าเป็นของเก่า กี่สิบองค์ คอยเบิ่งเด้อคุณพ่อ คอยเบิ่งเด้อคุณแม่ หงธรรมา พุทธองค์ได้ทรงไว้ ซ้อมมองไปเด้อล่ะซ้อมมองไปภาคหน้าที่เป็นมาจังไหนแน่ไหลพ่อแม่พี่น้องกันตองตอน ผู้สุค ละนาเอ้ย ละเด้อ ละนาง